ครับ วันนี้ก็มาดูงานปั้นอีกหนึ่งคันเนาะกว่าจะเสร็จไปได้โอ้โห สารพัดสารพีปัญหา อืมนะครับวางเครื่องไปแล้ว วันดีคืนดี ดังซะงั้น งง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 งหาสาเหตุ กว่าจะเจอนะครับ นี่ฮะ vvti ตัวนี้นะครับ บางทีก็ คำว่า vvti ก็คือเปิดวาล์ว ไอ ดี นะครับเป็นแรงดันสำหรับเฟืองวาล์ว ไอ ดี นะครับแรงดันเฟืองวาล์ว ไอ ดี เนาะที่จะหมุน หมุนไป เพื่อที่จะ ไม่ให้รอบเครื่องยนต์หมดเร็วพูดง่ายๆนะครับคือเปิดล่วงหน้าขึ้นไปอีกนะ vvti นะครับปรากฏว่าเจ้านี้เขามีปัญหานะครับสวิตช์ตัวนี้เขามีปัญหา ก็เลยเสียงดังวึ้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 ง นะฮะ บางครั้งก็ดังบางครั้งก็ไม่ดังเนาะ แรงแรงดันน้ำมัน นะครับเป็นแรงดันน้ำมัน น้ำมันเครื่องที่เข้ามาในระบบเฟือง เฟือง vvti นะครับด้านหน้าเนาะ เฟือง vvti ด้านหน้าก็เลยทำให้มีเสียงดังนะครับสำหรับเครื่อง เครื่องยนต์ vvti เนาะ แต่บางครั้งเนี่ย เราเบาแล้วก็ แล้วก็ดับก็มีนะครับ ไอ้ vvti ตัวนี้นะครับบางที กรองตรงนี้นะครับจะมีกรองอยู่หนึ่งตัวนะครับถอดน็อตเบอร์ยี่สิบสองตัวนี้ออกมา จะมีกรองอยู่หนึ่งตัว กรองตัวนี้ก็คือ แรงดันน้ำมันแล้วก็มาผ่านแล้วก็เข้ามาในโซลินอยด์ vvti นะครับแล้วก็จะมาผลักดันให้ ให้เฟืองตัวเนี้ยนะครับเฟืองอยู่ข้างในตัวเนี้ยนะครับ เฟืองอยู่ข้างในตัวนี้ก็เกิดปัญหา นะครับ ปัญหาขึ้นมาก็คือว่าที่ที่ผม เอฟ ซี ดูได้หลายคลิปอะไรครับว่า vvti เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เนาะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละครับ vvti ว่ามันมีปัญหา บางทีมันก็ดังงองงองงองงผมก็เอ๊ะปกติแล้วไฟก็ไม่โชว์สแกนก็ไม่โชว์นะครับมันคือสวิตช์มันไม่ได้เสียนะครับ สวิตช์ vvti ตัวนี้ไม่ได้เสียเพียงแต่ว่า น้ำมันเครื่องขึ้นไปไม่ไม่ดีนะครับ ก็เลยทำให้อาจจะมีสิ่งสกปรกเข้าไปอาจจะไปขัดอะไรก็ได้หรือว่ากรองสกปรกก็เป็นได้นะครับ ก็เลยทำให้ ตัวนี้มีปัญหาขึ้นมานะครับผม ก็ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนแล้วนะครับ ล้างก็ไม่หายเลยเปลี่ยน vvti ตัวหนึ่งเลยนะครับ เออนะครับแล้วก็เนี่ย ตอนนี้หลังจากเราเปลี่ยนเครื่องไปนะครับก็เจอปัญหา นะครับ ไม่น่าจะเป็นก็เป็นนะครับเป็นไปได้ นะครับสำหรับเฟือง vvti เนาะ จะให้ดูนะครับมีน่าจะมีรื้อไว้อยู่สักคันหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง ว่ามันทำงานยังไงนะครับ เพราะว่า หลายๆท่านไม่เข้าใจ นะบางที เอฟ ซี ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อืม อันนี้เขาประกอบไปแล้วเนาะ อ่าตัวนี้นะฮะ เนี่ยครับตัว VVTi ตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็มี VVTi อยู่ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นกรองเข้ามานะครับ อ่า เนี่ย VVTi ตัวนี้นะครับ ทำให้เกิดปัญหาได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะมาปรับฟันตัวนี้จะขยับได้ประมาณ ห้าเฟืองนะครับ ขยับขยับได้ประมาณห้าเฟือง เพราะฉะนั้นแล้วเวลา เวลามีปัญหาเนี่ย บางท่านว่าใส่ mark ตรงแล้ว สตาร์ทติดแล้วก็เร่งไม่ออกก็มี บางครั้งสตาร์ทติดแล้วก็ดับก็มีนะครับ บางครั้ง VVTi ตัวนี้อุดตัน รอบเดินเบายูเทิร์นหักพวงมาลัยเครื่องดับก็มีนะครับ นี่คือ อาการของ VVTi เนาะ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ฉะนั้น บางครั้งเนี่ยมันก็ต้อง ใช้ รายละเอียดนะครับ ความรู้เฉพาะทางนะครับ ก็ว่า ในโค้ดในอะไรก็ไม่โชว์นะ อ่ะเนี่ยฮะ ในเฟือง VVTi นะ เนี่ยยกมาให้ดูนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีเฟือง เฟืองประมาณนี้นะครับ เอ๊ะไม่แน่ใจว่าเห็นไหม นะฮะเนี่ย เห็นไหมฮะมันจะเป็นเฟืองประมาณนี้นะครับ เฟืองตัวนี้น้ำมันเข้ามาก็จะมาผลักตัวนี้แหละครับ ให้เปิดล่วงหน้าไปนะ VVTi เปิดน้ำมันเข้ามาก็ผลักตรงนี้ล่วงหน้าไป ก็จะทำให้รอบ รอบเครื่องยนต์เนี่ยเพิ่ม เพิ่มคือไม่ให้เครื่องยนต์มันตัดเร็วเกินไปนะครับ ถ้าเป็นสปริงวาล์วกดอย่างเดียวนะครับ ถ้ารอบจะจัดปุ๊บเนี่ยไม่มี VVTi มันรุ่นเก่ามันก็จะตัดรอบเครื่องยนต์ นะครับ มันก็จะตัดรอบเครื่องยนต์ไปเนาะ ถ้ามีเนี่ย นะครับ ถอดออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ทำไมเฟืองมันต้องมีสี่ห้าเฟือง นะครับ เนี่ย เออ นี่ครับเป็นสาเหตุที่ VVTi เกิดความผิดพลาดเนาะ เราก็หากันซะ ครับ สำหรับ สามร้อย อี คันนี้สุดท้ายก็ยกเกียร์นะครับ ยกเกียร์มาก็เจอหลากหลายปัญหาเลยนะครับ สามร้อย อี คันนี้ เจอ นะครับ ไม่รู้ว่าท่านจะทำต่อหรือยังไงนะครับ ผมก็แจ้งไปแล้วนะครับ ก็คันนี้มาอีกหนึ่งคันนะครับสองแปดศูนย์ เครื่อง standard เดิมๆนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะไปต่ออย่างไร ร้อนๆแล้วดับ เก๋แก๊ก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 นะครับ เนี่ยกว่าจะเสร็จงานนะครับนี่ก็อีกหนึ่งงาน <laughs> น้ำเข้านะครับ แก้ปัญหายังไงครับก็เราจะเอานี่นะครับ เป็นแอโรเทปนะครับติดเข้าไปให้มันให้มันเนียนๆนะพวกนี้เป็นกาวสองหน้า นะครับแกะออกก็จะเป็นกาวสองหน้านะครับเนี่ย ติดเข้าไปแล้วก็ อันนี้เขาก็มียางอยู่แล้วนะ นะครับ เขามียางอยู่แล้ว แต่ว่า เมื่อนานๆไปมันก็หมดอายุเป็นเนาะ นะครับหมดอายุเป็นเนี่ยมันก็เลยทำให้น้ำรั่วนะครับ นี่อาการของน้ำรั่วนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับ เวลาอยู่กับเราก็ไม่เท่าไหร่ก็ดีนะวันนี้ที่ได้แก้ปัญหา vvti แล้วก็มาเจอ มาเจออาการ เจออาการน้ำรั่ว นะครับ เจอการน้ำรั่วแล้วก็ได้ทำให้ไปเลยทีเดียวเนาะ โอ้วันนี้ชุ่มฉ่ำฝนตก ฝนตกเลยได้งานเพิ่ม <laughs> นะครับ อยู่ดีๆฝนตกเราได้งานเพิ่มเลย เออ นะครับ ก็มี เอฟ ซี มานะครับมาไม่เจอผมเนาะ เห็นส่งไลน์มาบอกว่าไม่เจอนะครับมันไม่เจอหรอกครับเพราะว่า บางครั้งก็ไปซื้ออะไรเนาะจังหวะไม่ตรงกันไม่ได้เจอนะครับ ครับ เนี่ย คันนี้ก็อยู่ระหว่าง เก็บรายละเอียดนะครับในเรื่องสายไฟในเรื่องกรองอากาศอะไรเนี่ยนะ นะครับส่วนอีกคันนี้นะครับ อยู่ที่ลานอันนี้มาไม่เจอผมนะครับไม่เป็นไรนะครับงานมันก็ ดำเนินไปตามเรื่องนะครับ ดำเนินไปตามเรื่อง นี่ งานปั้นอีกหนึ่งคันนะครับ อ๋องานปั้นอีกหนึ่งคัน นะครับ สงสัย ไม่เจอก็มาดูรถได้ครับผม ไม่เป็นไรโทรคุยกันได้ครับ เพราะว่า งานเราก็ไปตามสเปคนะครับ ไปตามสเต็ปนะครับ นี่ก็ ออกจากท่อไอเสียแล้วก็ไป วัดหม้อน้ำนะครับอยู่ในขั้นตอนทำหม้อน้ำนะครับ อ่า อืมนะครับ อยู่ในขั้นตอนหม้อน้ำกับสายไฟ อ๋อสงสัยเจ้าของรถมา มามาเปิดดูเรื่องสายไฟอะไรพวกนี้มั้ง นะครับไม่เป็นไรครับก็นี่แหละครับอยู่ปกติ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่ายังไม่เสร็จแค่นั้นเองนะครับ สายไฟยังพลุงพลังอยู่ นะครับยังไม่เสร็จนะครับยังพลุงพลังอยู่ตอนนี้ก็จะ เอาพัดลมไฟฟ้าออกใส่เป็นฟรีปั๊มแล้วครับเมื่อก่อนเขาวางเครื่องแล้วเขาชิด เขาชิดมาหน้าเกินไปแล้วใส่ไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ต้อง เหมือนวางใหม่ครับทำแท่นเครื่องใหม่ทำขาเครื่องใหม่ นะครับ อืม เนี่ยแผ่นกันร้อนก็ต้องมีแบบนี้นะครับเมื่อก่อนก็ไม่มี นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะเอากรองเดิมมาใส่จะสวยมากเลย กรองเดิมแล้วก็ใส่หม้อพักน้ำเดิมหม้อฉีดน้ำฝนเดิม ก็เป็น original นะครับ ก็ใส่ กรองอากาศเดิมอันนี้กรองอากาศของเจจะดูไม่ค่อยสวย ถ้าเป็นกรองอากาศเดิมนี่จะเข้าที่หมดเลยนะครับสวยงาม เนาะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราจะ renovate ห้องเครื่องให้มันดูเรียบร้อยนะครับมันก็ต้อง ก็ต้องอีกประมาณนึงนะครับ อีกประมาณนึงเนาะ ก็ต้องลงทุนอีกประมาณนึงนะครับอันนี้ซื้อกรองเดิมมาใส่ เป็นกรองรุ่นสองแปดศูนย์นะครับก็จะมีแล้วก็จะวางกระป๋องพักน้ำได้ นะครับ นี่สายไฟก็อยู่ในขั้นตอนการไวริ่งเนาะตอนนี้ ร้านหม้อน้ำเขา ผมเอาไปจอดไว้ที่ร้านหม้อน้ำนะครับตอนนี้เจอ มีปัญหาร้านหม้อน้ำญาติเสียก็เลยไปต่างจังหวัดก็เลยต้องเอาเข้ามาก่อนนะครับเอาเข้ามาเดี๋ยวทำสายไฟต่อนะครับผม เออ เอาเข้ามาก็เดี๋ยวทำสายไฟต่อนะ นี่งานมันก็ โดยประมาณนี้นะครับ เนาะโน่น อันนู้นจอดเป็นอะไรด้วยก็มีทั้ง ขายด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น สามร้อย ดี นะ สามร้อย ดีเซลอันนี้เกียร์สี่เกียร์นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็ ทักมานะครับตัวนี้เป็นสี่ speed แล้ว นะครับ สามร้อย อี สีแดง แป๊ด ครับ อืม นี่เลยครับ อันนี้ผม renovate ห้องเครื่องไว้แล้วเรียบร้อยนะครับมีรีเลย์สตาร์ทไว้แล้วก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็ หลายๆจุดนะครับอันนี้หม้อพักน้ำเป็นหนึ่งสองหกมีไฟโชว์ก็เตือนน้ำแห้งเรียบร้อยนะครับผม เครื่องดีเซล เกียร์สี่ speed นะครับ อืม นะครับ บางทีจอดไว้นานหนูก็เล่นสายไฟเหมือนกันนะฮะ สภาพรถก็พอไปวัดไปวาได้นะครับผม ท่านใดสนใจก็ ทักมานะครับ สามร้อย ดี ดีเซล นะครับ อันนี้รถปั้นนะครับหนึ่งคันหนึ่งสองหกนะครับรอเจ้าของคนใหม่แล้วก็ห้าร้อย เอส อี แอล นะครับ รอเจ้าของคนใหม่เช่นกันนะครับท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลย นะครับ อืม ใจก็ทักมาได้เลยนะฮะนี่ก็เป็นงาน เพิ่ม งานเพิ่มงานเพิ่มนะครับ <laughs> มาไม่เจอผมไม่เป็นไรครับ งานก็ไปตามสเต็ปครับถึงเจอไม่เจอก็ เสร็จช้าเหมือนเดิม นะครับ เพราะส่วนมากแล้ว ไม่ค่อยได้เจอนะครับ เอฟ ซี ผมไม่ค่อยได้เจอ อย่างคันนี้ก็ มาก็ไม่เจอนะครับเดี๋ยวงานก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ นะครับเป็น J เนาะ นะครับอันนี้ก็รอเจ้าของคนใหม่นะครับ หลายคันนะครับวอลโว่ก็เหมือนกันครับเก้าสี่ศูนย์ก็รอเจ้าของคนใหม่นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลย นะครับ รถดีมีคุณภาพ เป็นงาน เป็นงานอะไรเอ่อ เป็นงานยุโรปเลยแท้แท้ๆนะครับ ฝนตกได้งานเพิ่มครับว่ากันต่อคันนี้ ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ รักษาสุขภาพทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ